คอนคูเลอร์ ดอม วอลลูลิโซฟ ลูนเง่งโง่
ส่ง โอ้ยเฮ้ยเอ้ยเกมกู อะไรอะไรอะไรอะอยาก
เค
เอาเหรอจะเอาเหรอเอาเหรอจิโร่ไหวเหรอตาตาไหวอ๋อเป็นไงสิท้ายแฟด
ป่ามันเทพ โอ้
เก็บงานตายไปนะไอ้หนูนี่
เอ้ย
เดี๋ยวยังไงล่ะคะตาม มึงกะกันเนาะฮะ
อย่าดันมาไอ้เหี้ยแค่นี้กูไม่มีที่ฟาร์มแล้ว สัตว์
หายเฉยเอ้าเดี๋ยวนี้ มาไม่ในแม่งเลยเอาชัวร์แน่นอน
เนี่ยไอสัตว์ตอดกูอยู่นั่นเดี๋ยวมึงก็โดนกูตบกระบาลหรอก
ถ้าได้ ได้ตัวเดียวก็อิ่มแล้ว
เอ้ย ตอดโคตรน่ารำคาญอ่ะ
อ๋อมีวอร์ดเฉย ตายนะ ไม่กลับตายนะ อ้าว นี่บวกยาวครับ อะไรล่ะคะตาม
โอ้โห โอ้โหเวล6สัตว์ตัดได้เลยเฮีย
ตาย
ตัดได้ที่กูจะสู้แม่งได้ตัดได้เลยเฮียเอ้ย
ตาย กูเนี่ย อ้าวโอเจอต้องสองขึ้นไป ระเบิดหัว
เจอ
มาดิ มาเฮ้ยเอาสองไฟสองไฟสองมีลงไหวกับกูเหรอ
ร้อยครับ
เอาเลยเกโตตายตายหมดสัตว์มา ใส่ไม่ถึง ใส่เอา
อ้าวสวยงาม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ตีคีบกูฟีดคีบด้วย กลางนี่ว่า
skill จินมันดูยากกว่าฮะ
แหบโดนกูไอสัตว์บอมโดน
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูเกิดว่ะ กูเกิดไอสัตว์คาตาเอาอะไรแม่เย็ดโจซ้อนดิ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย เฮ้ยหมูตามตัวเอาวะ เฮ้ยเฮ้ยเก็บสามป่ะ พี่ท็อป
แล้ว
ทำไมพี่ท็อปไม่ฆ่ามันสักตัวพี่ท็อปทำไมไม่ติดอันติตีตอนผมยกพี่ วิ่งอย่างเดียวเลย พี่ท็อป พี่ท้อเลย
เนี่ยไอ้เหี้ยมึงกลัวเหี้ยแล้วเนี่ย
เนี่ยจริงๆก็ไม่ควรแพ้ไอ้เนี่ย กูท้อวะ นี่ไงเห็นหน้ากูก็แฟดลั่นไปดิแฟด ตายซะมึงอะไอ้ อะไรอะไรจะเอาไหมล่ะ โอ้อะไรกลางอะ โอ้หนีเป็นไก่เลยนี่โดนมา โอ้โห ทำไมกูต้องเสียแฟดตามไม่เวน
An enemy has been slain.
เข้ามาเถอะเฮ้ยรู้แล้วไงอะ โอ้ยแม่งเยอะ แม่งเยอะเอามาดิสักตัวหนึ่ง เจอ yasuo ไทม์ไปดิจะได้ลงแหวนแล้ว ว่าไงว่าไงครับ เอาไอ้ฟาร์มไม่อยู่แถวนี้ ไล่มันไล่มัน จะหนีเราคนใส่ตาพายุไปดิ ตายแล้วนี่ไงเอาอะไรอ่ะโอ้โห หายไปไหนกันหมดมาแล้ว อาริกาโตเอาไม่โดนเวรกรรมแล้วไง โอ้ย ไม่เป็นไรโจครับ มาดิมาดิ อะไรโอ้โห คือสองก็แบบ สกอร์15-5-5นะครับผม ตาย อาริเกโตตาย มาดิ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 จะ1 5ให้มา มาดิ ตายยังเก่งเหรอ อะไรอะไรอะไรตัวทองที่มึงจะรอดไปได้เหรอ มึงจะรอดไปได้ไงมึงรอดได้ไง โอ้โหเยอะปล่อยก่อนแล้วกันเอามาดิมาดิ เอาปะล่ะเอาปะล่ะ มาดิ โจ้วันนี้ปะมาดิ อยู่ปะล่ะ เอาป้อมไหนดีครับคือเอาป้อมนอกกันทำไมนะ เราพี่มานายเลยพี่
ได้ครับได้ครับได้
พี่ดีคลิปพี่ดีคลิปดูเลือดดูเลือดเลยเสาเกิดแล้วพี่ Easy game motherfucker.